ปีนี้มาเน่ คู่รักต่างวัยพร้อมปั๊มทายาทเตรียมย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างจังหวัด เป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมาได้หลายปีแล้วค่ะ สำหรับคู่รักต่างวัยอย่างโดมปกรณ์ลัมเมทัล สุขขาวซึ่งแฟนๆถามหาทายาทว่าจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งด้านเมทัลก็ได้มีการเผยต่อเรื่องนี้ว่าอยากมีน่ารัก เอ็นดูเด็กอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้รีบค่ะก็ปล่อยให้มันแบบชิลๆไปก่อนอยากรีโนเวทบ้านให้เสร็จก่อน ให้เขาเกิดมาแล้วเรามีที่เป็นสัดส่วน และล่าสุดทางด้านของโดมปกรณ์เจ้าตัวก็ได้เผยว่าปีนี้ว่าจะมีแล้วครับจริงๆอยากมี2คน เพราะว่าผมกับเมทัลเป็นลูกคนเดียวทั้งคู่ ก็รู้ว่าลูกคนเดียวมีมุมแอบเหงาเหมือนกัน ผมชอบเด็กผู้หญิง น่าจะเห่อลูกครับตอนนี้ก็ได้มีการไปดูโรงเรียนเอาไว้แล้ว ในใจคิดอยากย้ายไปต่างจังหวัด แม่ผมแกย้ายไปที่ปากช่องย้ายไป6ปีแล้วเราก็ไปเยี่ยมตลอด เราก็เห็นความเป็นอยู่ที่นั่นแล้วรู้สึกว่ามันครบถ้วน อากาศดีอาหารการกินต่างๆดีมีครบหมด มีโรงเรียนที่ดีการเดินทางก็10นาทีถึงโรงเรียน น่าจะดีต่อสุขภาพจิตของเด็กที่ไม่ต้องมาแออัดในเมืองใหญ่ ก็เลยมีความคิดว่าจะย้ายไปที่นู่น บวกกับเราก็อยากไปดูแลคุณแม่ด้วย ไปตรวจสุขภาพกับเมทัลมาแล้วก็แข็งแรงกันทั้งคู่